ซันเลดี้โบสวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแนะนำรถกระบะยกสูง Ford Ranger มีทั้ง สิบ ประตู และแคปให้กับลูกค้าเลือกใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามพัน บาท จบครบหมดทุกอย่าง ลูกค้าไม่มีเครดิตสามารถทำฟรีดาวน์ได้นะคะ และที่สำคัญไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ คันแรกเลยค่ะ กับเจ้า Ford Ranger Double Cab Highlander เอ็ม เอ็ม ซี ค่ะ มีการปรับเปลี่ยนโฉม Minor Change แล้วค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ค่ะ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ปี สองพันสิบแปด เลขมาอยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบสาม โลเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ความเท่ของเขามีให้กับลูกค้าสุดๆ และยังไม่หมดค่ะ มาพร้อมกับบันไดข้างขึ้นลงสะดวกให้กับลูกค้าด้วย พิเศษเฉพาะคันนี้ไปเลยค่ะ แถมล้อใหม่ยางใหม่เลยค่ะ ภายในของเขากว้างขวางสุดๆค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะลูกค้าค่ะ เบาะค่ะ เป็นเบาะผ้าใยสังเคราะห์ค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่าย และยังไม่พอค่ะลูกค้าค่ะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับในเรื่องของกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า พวงมาลัยมาพร้อมกับการหุ้มหนังแท้นะคะ จากแบรนด์ฟอร์ดกันไปเลยนะคะ มาพร้อมกับในเรื่องของระบบควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยรับสายโทรศัพท์ภายในรถได้ด้วยนะจ๊ะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ และคันนี้ค่ะสามารถเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้นะจ๊ะลูกค้าจ๋าและยังไม่พอค่ะมาพร้อมกับในเรื่องของแอร์ค่ะ เป็นแอร์ออโต้กึ่งกึ่ง under rack แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดกันไปเลยค่ะ ลูกต่อไปเลยนะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันนึงค่ะเอา Ford Ranger นะคะ Open ค่ะ Highlander ค่ะ เอ็ม เอ็ม ซี ค่ะ มีการปรับเปลี่ยนโฉม Minor Change ไม่พอค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง รุ่น X พัทให้กับลูกค้าค่ะ มาพร้อมกับปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขมาอยู่เพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า โลเท่านั้น และยังไม่พอค่ะ คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับโปรพิเศษเฉพาะคันนี้สุดๆเลยค่ะ เอาไปเลยยางใหม่สี่เส้นแบบจุๆแบบนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี่ก็อีกคันหนึ่งค่ะ ลูกค้าขาเป็นสีดำที่ให้ความเท่และความดุดันด้วยนะคะ มาพร้อมกับในเรื่องของโลโก้ฟอร์ดด้วยจ้ะลูกค้าจ๋าและยังไม่พอค่ะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับบันไดข้างขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดให้กับลูกค้าด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยดีกว่า ภายในคันนี้บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าค่ะลูกค้ามาพร้อมกับการเปิดขับได้แบบนี้กับลูกค้าเลยนะพราวๆลูกค้าดูสิว่ามันกว้างมากๆ ขึ้นลงสะดวกมากๆ และที่สำคัญบอกเลยว่าห้องผู้โดยสารนะคนนั่งนะบอกเลยว่าไม่อึดอัด และคันนี้ค่ะมาพร้อมกับพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันให้กับลูกค้าอย่างครบครันนะคะ และยังไม่พอค่ะกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าแอร์แบ็คคู่หน้า คันนี้สามารถเล่น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ เอ็ม ได้ และยังไม่พอค่ะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธได้และโทรศัพท์ภายในรถได้ แล้วก็พร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดกันไปเลย ลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจแบรนด์ฟอร์ดนะคะ เป็นตัว Ranger นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Open Cab หรือเป็นตัว สี่ ประตูทางทางร้าน ซันออโต้เซ็นเตอร์ก็มีกับลูกค้าเลือกนะคะ บอกเลยว่าราคาย่อมเยาโปรโมชั่นสุดคุ้มค่ะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นนะ จบครบหมดทุกอย่าง โบไปละ บ๊ายบาย